ออพิธีกรไปนู่นไปเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยเอาเอาสัมภาษณ์ก่อนเอาวุฒิกรวุฒิกรตรงนี้
ของวุฒิกรกันนะ
อ่ะ
โลกเข้ากัน
เอาเอาเอาวุฒิกรเมื่อสักครู่นี้ไปพบเฮียชุนเฮียชุนว่าไงบ้างครับ
ก็ให้ลูกดันเตะไปหน่อยครับ
อะไรนะ
ให้ดันเตะดันเตะไปครับ
อ๋อ
ให้ดันเตะเนาะ
ให้ดันเตะไปหน่อยนึง
แล้ววันนี้คิดว่าเกมการชกเล่าไว้นะบอยฟังนิดนึงว่ามันง่ายกว่าที่คิดหรือเปล่า
ก็ไม่ให้กว่าที่คิดเลยครับ
ทำไมอะลูก
ก็ฝีมือจัดเหลือเกินครับขึ้นไป
ฝีมือจัด
ครับ
แล้วเราเริ่มที่จะจับทางพี่เขาได้ยกไหนเอ่ย
ยกสามครับก็บางชิงออกชิงออกให้ยุบเดินให้แกยุบครับ
ช่วงช่วง ช่วงแรกๆนี่ตกใจบ้างไหมหนักใจไหมเพราะว่าโดนแข้งทรงแข้งซ้ายเนี่ยอ่า
อ่าแข้งซ้าย
ก็มีมากครับ
มีบ้างใช่ไหม
ครับ
เราแก้สถานการณ์ยังไงน้อง
ก็บางบางเตะบางเตะเอาครับ
เออ
ครับบนให้ให้แกหมดนะครับ
มั่นใจยกไหนเป็นพิเศษไหม
ยกท้ายยกสี่ครับ
ไปยกสี่เหรอยกสามไม่มั่นใจยกสาม
เขาเดินไปครับ ยกสามยังดูดีดูดีกันอยู่
ยกสามก็ทำได้นะ
ครับ
แต่ยังไม่มั่นใจ
แข้งซ้ายหนักไหมลูกแข้งซ้ายหนักไหม
ครับ หนักจริงครับกระดูกแข็งมากครับ
กระดูกแข็งมาก
ครับ
ที่ว่ายกสี่มั่นใจเนี่ย เรามั่นใจอาวุธเราเนี่ยเข้าอะไรยังไงเขา
แข้งซ้ายแข้งขวาเนี่ยครับเตะยัดเตะยัดเข้าไปครับครับ
อาวุธอะไร แข้งขวา อ๋อ
แล้วยกห้าครับลูกยกห้าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
โอ้โห
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ
ไม่มีอะไรแล้ววันนี้ที่ต่อยกับ
อ๋อผมละผมละ
มีอาการบาดเจ็บอะไรตรงไหนบ้าง
นี่ฮะนี่ฮะ
เนี่ยนักแข้งครับ
หน้าแข้งเหรอ ไปโดนอะไร
โดนโดนอะไรครับ
โดนแข้งเดียวเตะโดน
โอ้เนี่ย
แล้วแล้ว
แข้งเข้าไป
แล้วสำหรับแชมป์เจ็ดสีเนี่ย ก่อนหน้านี้เราเคยได้แชมป์มาบ้างไหมนอกจากแชมป์เจ็ดสี
ก็มีแชมป์ภาคใต้ครับ
อ่า
ของมวยสยามภาคใต้รุ่นเท่าไหร่อ่ะลูก
ครับ ก็เด็กๆเลยครับยี่สิบเก้าสามสิบโลเนี่ยครับ
ยี่สิบเก้าสามสิบโลนะ
ครับครับ
มีคาใจกับใครเป็นพิเศษไหมเรารู้สึกว่าสองตัวที่เราแพ้มาฉลามดำกับเพชรสยามใช่ไหม
ครับ
มีอยากเจอใครบ้างในใจเราเลยอะ
ก็ได้หมดแล้วเลยแต่
ได้หมดเลยนะ
ครับเลย
พิกัดเท่าไหร่ที่ชกดีที่สุด
สิบแปดสิบเก้าครับ
ร้อยคือพิกัดนี้เลย
ครับสิบแปดสิบเก้าครับ
สิบแปดสิบร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าปอนด์
ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้านะ
อ่าเอาละครับผมอ่ะเชิญ
มีอะไรที่ต้องแบบคิดว่าพอใจวันนี้ บอกมานิดนึง
มันพูดไม่ออกครับ มันภูมิใจมากวันนี้
แล้วมีที่ปรับปรุงไหมแบบว่าเออนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยวันเนี้ยที่ต้องปรับปรุง
อืม
ก็ยังต้องกลับไปดูเทปก่อนครับ
กลับไปดูเทปก่อนนะ
อ่าเอาละครับ เข็มขัดแชมป์เส้นนี้
ครับ
ช่องเจ็ดสีนี่เพิ่งได้แชมป์
ครั้งแรกครับ
แชมป์แรกใช่ไหม
แชมป์แรกรู้สึกเข้าชิงคุณเสือด้วยพี่ออส
อ๋อ
แต่
เพิ่งจะ
พูดพูดเสือด้วย
ว่าไม่ได้
แพ้จารันดำครับ
อ่าอ่าอ่า
เออได้ฉลามดำ
เอาละครับอ่ะสุดท้ายนี้ฝาก
ขอบคุณใครบ้าง
ฝากขอบคุณใครบ้างเข็มขัดแชมป์เส้นนี้เอาไปให้ใครบ้างเอาบอกได้เลยครับ
ก็ ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณทางมหาเลยครับ
อ่าครับ
ที่ให้เวลาเรียนมาฝึกซ้อมครับ
ครับ
ก็ขอบคุณค่ายมวยสวนน้ำตันคีรี
ครับ
ผู้ใหญ่อารีกำนันจารีบองนุ่น
อ่า อืม
ขอบคุณทีมงานเอฟเอกรุ๊ปโคเรียม
อ่า
ครับ
และพี่ๆเพื่อนๆทุกคนค่ายเอฟเอกรุ๊ปและสวนน้ำตันคีรีทุกคนครับ
อ่า
ผมทำได้แล้วครับ
อยู่จังหวัดไหน
อัดฉีดไหมอัดฉีด
ยังไม่ทราบเลยครับ
ยังไม่ทราบนะ
ครับ